กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของกิตติพลครับเพื่อนนักบินครับเพื่อนคนคนนี้แหละครับที่จะบินไปรับทักษิณกลับบ้านในวันที่สิบสิงหาคมแม้ไม่ใช่นะครับหยอกเล่นนะครับคนคนนี้เขาเป็นนักบินกันเพื่อนเป็นคนเดินยาเป็นคนวิ่งยาอยู่แถวราชบุรีกันเพื่อนหลังจากที่เขาพ้นโทษออกมาไม่นานนะครับเขาได้พัฒนาตัวเองจากคนขายยารายเล็กๆจากคนเสพยาตัวน้อยๆกลายเป็นนักบินโดยสมบูรณ์แบบกันเพื่อนเข้าไปฝึกปรือวิชาจากข้างในคุกมาครับเพื่อนตรงนี้เองนะประสบการณ์เขายังไม่มากพอประสบการณ์เขายังไม่ค่อยมีกันเพื่อนเจอด่านทีเจอตำรวจทีก็ออกท่าทางลุกลี้ลุกลนสุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยเกมกันเพื่อนเรื่องราวของกิตติพลนักบินฝึกหัดคนนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้มาฟังกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราไปทำความรู้จักกับนักบินคนนี้กันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนเขาชื่อว่านายกิตติพลกุลศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีกันเพื่อนบ้านเกิดเมืองนอนของเขาอยู่ที่บ้านสนามชัยตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีกันเพื่อนนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเขานี่คือที่พักอาศัยของเขาก่อนหน้านั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนเขาติดคุกในข้อหายาเสพติดกันเพื่อนเข้าเข้าออกออกอยู่หลายรอบหลายคราเรียกได้ว่าเขาบินก็เคยไปเรือนจำกลางราชบุรีก็มีชื่อเขากันเพื่อนเขาเองนะครับเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำจนเจนจบจนเคยชินกันเพื่อนทีนี้ยิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำมากเท่าไหร่เขาก็ไปฝึกปือวิชาออกมาเท่านั้นกันเพื่อนตอนแรกเป็นแค่คนเสพเข้าไปเป็นคนค้ารายย่อยเปลี่ยนไปเป็นคนค้ารายใหญ่สุดท้ายท้ายสุดเขาตัดสินใจเป็นนักบินครับเพื่อนแม้ว่าไม่ได้ขับเครื่องบินแม้ว่าไม่ได้แต่งตัวเป็นสจ๊วตแต่เขาขอเดินยาตามความฝันในวัยเด็กกันเพื่อนตอนเด็กๆเขามีความฝันว่าอยากเป็นนักบินพอโตขึ้นมาติดยาก่อนเรียนไม่จบกันเพื่อนนักบงนักบินก็ไม่ต้องเป็นมันแล้วกันเพื่อนมาโยนยาแทนมาวิ่งยาแทนตรงนี้เองก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักบินเหมือนกันกันเพื่อนเป็นความภูมิใจเล็กๆของกิตติพลแน่ไม่ใช่นะครับตัวเขาเองนะครับรับหน้าที่เป็นนักบินตั้งแต่ออกจากเรือนจำมาได้ประมาณหนึ่งเดือนครับเพื่อนตรงนี้เองยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ยังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ครับเพื่อนรับงานจ็อบเล็กๆครั้งละ สองถึงสามพัน เม็ดเท่านั้นครับเพื่อนรับอยู่ในพื้นที่ราชบุรีครับเพื่อนทีนี้ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาครับเพื่อนตัวของกิตติพลเองได้รับการติดต่อจากต้นครับเพื่อนซึ่งเป็นพ่อค้ายาที่ใช้บริการเขาประจำกันเพื่อนต้นเองบอกว่ามียาล็อตหนึ่งประมาณ หนึ่ง พันสองร้อย เม็ดต้องการให้กิติพลนำไปส่งให้ลูกค้ากันเพื่อนตรงนี้เองกิติพลก็ได้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับงานกันเพื่อนว่าให้ไปรับยาที่ไหนให้ไปส่งยาที่ไหนโดยเป้าหมายของการส่งยาครั้งนี้ที่สุสานประชานุกูลตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกันเพื่อนรับยาจากต้นที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองมาส่งในเขตอำเภอเมืองไม่ใกล้ไม่ไกลกันกันเพื่อนถ้าเป็นภาษานักเที่ยวเขาจะบอกว่าจากรูจิ๋มไปหารูตูดกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับตดยังไม่ทันหายเหม็นก็ได้เงินใช้แล้วเพื่อนเมื่องานมันหวานแบบนี้เมื่องานมันเด็กๆแบบนี้กิตติพลก็ไม่รอช้าครับเพื่อนรีบตบปากรับคำวิ่งงานให้ทันทีครับเพื่อนหลังจากนั้นนะกิตติพลก็ควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจเป็น Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีดำกันเพื่อนไปหาต้นกันเพื่อนแล้วก็รับยาจากต้นมาหนึ่งชุดหนึ่งห่อจำนวน หนึ่งพันสองร้อย เม็ดตามที่ต้นบอกกันเพื่อนเขาก็บึ่งหน้าไปยังสุสานประชานุกูลกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเขาใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมกันเพื่อนทีนี้มันมีช่วงหนึ่งกันเพื่อนที่เขาผ่านสี่แยกเจดีหักกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่แหละครับเพื่อนๆเป็นทางผ่านที่เขาต้องใช้ผ่านไปส่งยากันเพื่อนพอเขาขี่รถมาถึงแยกเจดีหักปรากฏว่ารถของเขาไปติดไฟแดงครับเพื่อนทีนี้ด้วยอาการลุกลี้ลุกลนด้วยอาการตื่นเต้นที่เติมมาเต็มระบบเต็มกราฟตรงนี้เองเขาไม่สามารถควบคุมอาการได้ครับเพื่อนเขาแสดงออกอย่างชัดเจนครับเพื่อนทำท่างงกแงกแงกทำท่าบิดแหล่ไม่บิดแหล่มีการกำคาดมีการโยกสลับฟันปลาตัวเอียงไปเอียงมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับจังหวะที่เขากำคาดจังหวะที่เขาเล่นตัวจังหวะที่เขาพลิ้วไหวอยู่บนอานมอเตอร์ไซค์ได้ไปเตะตาเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็เลยขี่รถมาประกบข้างเขากันเพื่อนแล้วก็สะกิดเบาๆว่าพ่อหนุ่มเป็นอะไรทำไมดูงอกแงกทำไมดูลนๆเหลือเกินตัวของกิติพลเองนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนเขาชี้ไปบริเวณถังน้ำมันกันเพื่อนตรงนั้นเองเป็นที่เก็บยาของเขาเพื่อนเขาบอกว่าซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวให้แม่แฮ่ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วครับเพื่อนพี่จ่าจ๋าหนูลาก่อนกันเพื่อนเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนทันทีที่เขาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจมาประกบข้างเขาเขารีบเชนเกียร์แบบสุดกำลังกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับกำสายคาดเกือบแตกกำสายคาดเกือบขาดครับเพื่อนตบเกียร์หนึ่งแล้วบิดคันเร่งแบบสุดแรงสุดแขนครับเพื่อนรถของเขาบึงทะยานออกจากไฟแดงกันเพื่อนหลังจากนั้นก็เป็นฉากไล่ล่ากันเพื่อนระหว่างสายตรวจกับผู้ค้ายาตัวของกิติพลเองถือว่าตัวเองดีถือว่าตัวเองผิวกันเพื่อนโยกรถหลบไปหลบมากันเพื่อนตรงนี้เองเขาผิวไหวดังสายลมกันเพื่อนแม้ว่าบางจังหวะจะมีรถขวางอยู่ข้างหน้าเขาก็สามารถซิกแซกไปได้กันเพื่อนการสอดประสานระหว่างตัวเขากับรถมอเตอร์ไซค์เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อนเขาเรียกว่ากระบี่กับจอมยุทธต้องเป็นหนึ่งเดียวตัวของกิติพลเองกับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อน การโลดแล่นไปในเส้นทางเส้นนี้เขาช่างพลิ้วไหวเสียเหลือเกินกันเพื่อนแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ ซี บี อาร์ รถคันใหญ่ ซี ซี เยอะกว่าของกิตติพลหลายเท่าก็ไม่สามารถไล่ล่าเขาได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะกิตติพลก็หนีไปได้กันเพื่อนในระหว่างการไล่ล่านี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเขาสังเกตเห็นกันเพื่อนว่ากิตติพลเองได้ทำอะไรบางอย่างหล่นไว้กันเพื่อนตรงนี้เองนะครับกิตติพลทำหล่นไว้บริเวณหน้าตลาดโค้งโตโยต้ากันเพื่อนอยู่ในเทศบาลเมืองราชบุรีนี่แหละกันเพื่อนอยู่ในระหว่างเส้นทางการหลบหนีของเขาเขาทำบางสิ่งบางอย่างหล่นไว้กันเพื่อนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกิตติพลไม่ได้ไล่ล่าเขาไม่ทันเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็เลยกลับมาที่จุดของหล่นกันเพื่อนแล้วก็มาเปิดดูปรากฏว่าไปเจอเส้นก๋วยเตี๋ยวจริงๆแฮะไม่ใช่นะครับปรากฏว่าไปเจอยาบ้ากันเพื่อนชุดนี้น่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีส้มจางๆผมมองไม่ค่อยถนัดกันเพื่อนเป็นงานดีงานเด่นของราชบุรีกันเพื่อนแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองจะไม่เสพยาแค่เปิดมากลิ่นเตะจมูกตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจยังต้องขอเข้าปั๊มกันเพื่อนขี้แทบพุ่งขี้แทบไหลกันเลยทีเดียวแม้ไม่ถึงขนาดนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันยาของไอ้กิตติพลนี่หว่าตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจคิดอยู่นานสองนานกันเพื่อนว่าจะเอายังไงดีจะเก็บไว้ดูดเองหรือว่าจะนำไปขายต่อให้ไม่ใช่นะครับตำรวจเป็นตำรวจน้ำดีกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนายนี้ก็เลยปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ในสภ.เมืองราชบุรีกันเพื่อนว่ากรณีแบบนี้เราจะทำยังไงหลังจากนั้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ก็เลยบอกวิธีมากันเพื่อนบอกว่าไม่ต้องทำอะไรกันเพื่อนเอายาวางไว้เพื่อล่อเหยื่อกันเพื่อนเนื่องจากดูทรงแล้วคนคนนี้น่าจะหวงยาอยู่พอสมควรกันเพื่อนตอนที่ขับรถหนีตัวของกิตติพลพยายามจับยาไว้พยายามหนีบยาไว้กลัวยาหล่นกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเห็นพฤติกรรมคิดว่ากิตติพลน่าจะอยากได้ยาชุดนี้น่าจะอยากได้ยาล็อตนี้อยู่พอสมควรเขาก็เลยเอายาวางไว้ณจุดเดิมกันเพื่อนแล้วเขาก็ได้ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภ.เมืองราชบุรีมาเฝ้าดูกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเขามาเฝ้าดูเขามาแอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของกิติพลหลังจากหนีไปได้กันเพื่อนเขาหนีกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาที่บ้านสนามชัยกันเพื่อนตำบลเจ็ดเสมียนเขาก็ไปหาเพื่อนเขาคนหนึ่งกันเพื่อนเพื่อนคนนี้ชื่อว่านายณัฐพลวาสุขอายุ ยี่สิบหก ปีกันเพื่อนเป็นเพื่อนรุ่นน้องร่วมรบกันมาร่วมเสพกันมากันเพื่อนตัวของกิติพลเองก็เลยไปเล่าเรื่องราวให้กับณัฐพงศ์ฟังกันเพื่อนบอกว่าตัวเองไปวิ่งยาแล้วยาหล่นยาหายกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับตัวของณัฐพลเองเมื่อได้ฟังเรื่องราวจากกิติพลเพื่อนรุ่นพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวผมช่วยหาเดี๋ยวผมช่วยตามให้กันเพื่อน หลังจากนั้นนะครับสองคนนี้ก็ไปเติมอีกครับเพื่อนๆเพื่อให้สายตามันดีขึ้นเพื่อให้มันไวให้มันคล่องครับเพื่อนมันจะได้หาของได้ครับเพื่อนสองคนนี้หายไปสักพักหนึ่งกันเพื่อนเขาไปเติมยาไปอัพยามากันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้นั่นก็คือกิตติพลและก็ณัฐพงษ์ได้แพ็คคู่รูขี้ขี่รถกระบะมากันเพื่อนเขาสองคนพยายามตบตาตำรวจกลัวว่าตำรวจจะซุ่มดูกลัวว่าตำรวจจะสังเกตได้ถ้าขี่รถมอเตอร์ไซคันเก่ามาอาจจะถูกจับอีกเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นรถโตโยต้าไมตี้เอ็กรุ่นเก่าเลยกันเพื่อนขี่รถมาเพื่อมาหายากันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของกิตติพลเองก็ให้ตัวของณัฐพงษ์ลงไปหายากันเพื่อนเดินด้อมๆมองๆสาดส่องสายตาไปตามไหลทางกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเขาก็ไปเจอขุมทรัพย์เข้าให้กันเพื่อนตรงนี้เองเขาเปิดถุงออกมาเป็นถุงกล้วยแขกแง่ไม่ใช่นะครับปรากฏว่าเป็นถุงยาเสพติดเป็นยาบ้าของกิตติพลกันเพื่อนเมื่อเขาเจอยาบ้าเขาก็กระยิมยิ้มย่องแล้วก็วิ่งไปบอกกับกิตติพลว่าพี่ครับผมเจอยาบ้าแล้วตรงนี้เองนะกิตติพลเองก็ดีใจกันเพื่อนตบบ่ารุ่นน้องเบาๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราไปเสพกันเดี๋ยวเราไปเติมกันหลังจากนั้นนะกิตติพลก็ไม่รอช้าเมื่อได้ยา หนึ่งพันสองร้อย เม็ดตามที่ตามหาเขาก็รีบขับรถบึ่งไปยังบ้านของเขานั่นก็คือบ้านสนามชัยตำบลเจ็ดเสมียนกันเพื่อนตอนแรกเองเขาจะนำไปส่งที่สุสานประชานุกูลแต่มันผิดแผนแต่มันผิดเป้ากันเพื่อนโดนตำรวจไล่ล่าก่อนเขาก็เลยเอายาไปพักไว้ที่บ้านครับเพื่อนทีนี้การที่กิตติพลออกมาตามยาออกมาหายามันอยู่ในแผนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนยาชุดนี้เป็นการล่อไว้เป็นการวางไว้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่รอช้าเพื่อนเมื่อกิตติพลขี่รถไปบ้านเขาก็ขี่รถไปบ้านของกิตติพลแบบเนียนๆแบบช้าๆกันเพื่อนหลังจากนั้นนะเขาก็ไปปิดล้อมบ้านของกิตติพลกันเพื่อนแล้วก็ขอตรวจค้นกันเพื่อนกิตติพลเองไม่มีทางหนีเลยกันเพื่อนในขณะนั้นเขาอยู่ในบ้านพร้อมกับณัฐพงษ์แล้วกำลังเสพยากำลังเปรมกันเพื่อนเรียกได้ว่ากำลังเติมเต็มยา หนึ่งพันสองร้อย เม็ดมันผิดแผนมันผิดเป้าตรงนี้เองเขาอาจจะต้องเก็บไว้พักแบบยาวๆเขาก็เลยเอาส่วนหนึ่งออกมาเสพออกมาเติมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้าไปจับกุมเขาได้ที่บ้านกันเพื่อนนี่คืออวสานของนักบินกันเพื่อนบินยังไม่คล่องปีกยังไม่แข็งยังไม่ชำนาญเก็บอาการไม่อยู่ก็เลยพลาดครับเพื่อนกิตติพลและก็เพื่อนรุ่นน้องของเขานั่นก็คือณัฐพงษ์ถูกจับคาบ้านพร้อมกับยาบ้า หนึ่งพันสองร้อย เม็ดกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวสองคนนี้มาที่สภ.เมืองราชบุรีแล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทไม่สวมหมวกกันน็อกแง่ไม่ใช่นะครับแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับ หนึ่งพั พันสองร้อย เม็ดตีเป็นตัวเลขกลมๆก็น่าจะประมาณสักสิบปีได้กันเพื่อนตัวของกิตติพลเองก็ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำอีกหนึ่งรอบแต่รอบนี้เขาจะมีบัดดี้แพ็คคู่รูคี้เข้าไปอีกหนึ่งคนนั่นก็คือณัฐพงษ์น้องรักของเขากันเพื่อนเขาอาจจะไปปั่นป่วนเขาอาจจะไปสร้างความเฮฮาอยู่ในเรือนจำกลางราชบุรีหรืออาจจะถูกตีตั๋วไปที่เขาบินก็เป็นไปได้อันนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาอันนี้ก็แล้วแต่เวรกรรมของเขากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเส้นทางนักบินมันไม่ได้สวยหรูกันเพื่อนมันไม่ได้มีแอร์โฮสเตสคู่กายเหมือนกับนักบินจริงๆตรงนี้เองมีเพียงตำรวจแล้วก็สายตรวจเท่านั้นกันเพื่อนที่คอยเคียงข้างเราเวลาเราเป็นนักบินกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยคนที่เข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดมีแต่เสียกับเสียเพื่อนผมบอกกับเพื่อนหลายครั้งหลายคราบอกเพราะความรักบอกเพราะความห่วงใยกันเพื่อนไม่เสียเงินก็เสียโอกาสไม่เสียโอกาสก็เสียเวลาเสียอนาคตอีกต่างหากกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากข้อความสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดไปต้องกราบขอเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับผม